สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการอะไรของมึง ตอนนี้นะคะ เรากำลังยืนรอเพื่อนเดี่ยวไปทำเอกสารให้เราที่เราจะข้ามด่านกันไปนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราขอสัมภาษณ์ความรู้สึกก่อน ไอ้เหี้ยนี่มาก่อนเพื่อน รู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
รู้สึกภูมิใจมากครับ แดกเหล้าฟรี <laughs> แดกแล้วไม่จ่าย เมาหนีกลับ เออ มาลาวครั้งแรกก็เที่ยวแล้วเออ
พี่อาย ค่ะและกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะต้องขอมาทำความรู้จักกับสาวลาวคนสวยอ่าสบายดี ชื่อน้องอะไรคะแนะนำตัว
พลอยใส
น้องพลอยใสนะคะ มีตำแหน่งเป็น
เป็นนางงามของประเทศลาวปีสองพันสิบ
เออ เออเป็นนางงามของประเทศลาว
มาเป็นนางแบบ
ขอโทษนะนิวโน <laughs> มึงได้เห็นหน้ากูไหมมึงเห็นกูบ้างไหม
กำลังจะพาเข้าไปในตัวเมือง
อ่า
Vientiane ของประเทศลาวจะพาไปเที่ยวไปกินไปลินเออ
เออทริปนี้นี่เราจะเน้นอะไรกันบ้างคะ
อ่าตอนเข้าไปเลยหวะ
อ่า
ตอนเข้าไปนี้จะพาไปกินก่อนกินอ่าอาหารหลักๆของลาวก็คืออ่าภาษาลาวอ่ะเป็นมันกวนถ้าภาษาไทยเป็นอย่างก๋วยจั๊บ
อ่า ก๋วยจั๊บ
อ่าแล้วก็เป็นเมี่ยงปักหม้อ
ชีเปียก
<laughs> ปักหม้อ
ปากหม้อ
ปักหม้อเป็นอัน
แล้วรสชาติมันเหมือนของฝั่งนู้นไหมคะ
อาจจะบ่คือกันอาจจะบ่คือกันน้ำจิ้มรสชาติจะบ่คือกันเพราะแต่แต่ละบ่อนน่ะสูตรบ่คือกันแน่นอน
บอกคือกันอืม
ภาษาลาวเอิ้นว่าบันกวน อันนี้เป็นบันแซว ถ้าเป็นภาษาไทยเป็นปากหม้อ
หลังจากแดกเหล้าไปทั้งคืนนี่คือเบียร์กระป๋องแรกในลาว ไม่ได้ถอนนะครับสตาร์ท
อันนี้เขาเจ้าเอิ้นปราสาทผึ้ง
เขาเรียกอะไรนะเสี่ยงเสี่ยงเซียมซีสองครั้ง
เซียมซี
ครั้งแรกได้หมายเลขห้าไม่เชื่อ
เพราะเป็นแผ่นบอกด้วยความหมายของมันแผ่นที่ห้าบอกนะ
อีกครั้งหนึ่ง แผ่นที่ห้าดวงไม่ดีมีคนปองร้ายมีเรื่องไม่ดีเยอะก็เลยกะว่า ลอง เขย่าอีกรอบหนึ่ง ได้เลขห้าเหมือนเดิม ก็เลยเอะใจดูในกล่องมีแต่เลขห้า
เรามาทดลองกาแฟลาว อืม
ค็อกเทลเคยแดก
ขอโทษนะ
เออ ไม่คน
ตอนที่พามารออ่ารอคิมโขงเป็นโซนที่ แรงๆประมาณสี่โมงจะมีคนมาย่างลิ้นแล้วก็ซื้อเครื่องกัน
พอดีพอดี
เออพอดีแล้วนี่แหละเอานี้แหละ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เข้าไปเอาใช่ใช่ครับ
มีความรู้สึกยังไงครับได้ลองเสื้อ
ความรู้สึกว่าต้องเสียตังค์อีกแล้ว เป็นคนที่หาเสื้อใส่ยากมาก
เจ้าสบายดีนี่เป็นร้านอาหาร valentine ของเราซึ่งเปิดมายังไงมูเพื่อนๆมาเบิ่งบรรยากาศในห้างของเราเนาะว่าเป็นจังไดตามเข้ามาเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะคุณเดี่ยว marina club เป็นคลับที่หรูหราไฮโซที่สุดใน Vientiane ตอนนี้เราจะเข้าไปดูนะคะว่าใน marina club นี้มีอะไรดีกันบ้าง และตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ใจกลางเมือง Vientiane เรากำลังจะไปกินอะไรกันนะเดี๋ยว แหนมเนือง
Vientiane ต้องเรียกเซ็น
สังเกตข้างหน้าสังเกตซื้อวันเสื้อวันนี้เราไปที่ตลาด เมื่อวานนี้หลังจากที่พวกเราได้ไปเดินที่ตลาด คนเดินที่ริมโขงแล้วเราก็ได้ซื้อเสื้อขาวกันมาสังเกตทุกคนนี่นี่ I love Laos ดูนี่ เราจะทำเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ตอนนี้แหนมเนืองเรามาแล้ว แหนมเนืองอันเนี้ยเราก็จะปรุงเหมือนกับบ้านเรานะ ต้องใส่เส้นด้วยถึงจะอร่อย ปุ๊บถ้าใครชอบผักต้องใส่เข้ามา เดี๋ยวจะทำให้ดูวิธีการกินแหนมเนืองของที่นี่ น้ำจิ้มของมันเนี่ยเขาใช้เขามีนะ แต่ว่าเราจะเพิ่มรสชาติเปรี้ยว เราจะเพิ่มความเปรี้ยวด้วยการตัดอันนี้เพราะว่ามีกระเทียมอยู่ในนี้ด้วย เสร็จปุ๊บ เราก็จะทำอย่างนี้ห่ออย่างนี้ห่ออย่างนี้ แล้วก็ยัดเข้าปาก